การภาวนาไม่ได้ซับซ้อน ไม่ต้องบังคับให้นิ่ง ไม่ต้องกดข่มความคิด เพียงแค่รู้ว่ากำลังคิด ก็เป็นการภาวนาแล้ว เพียงแค่รู้ว่ากำลังฟุ้งซ่าน ก็เป็นการภาวนาแล้ว และเพียงแค่รู้ว่ากำลังมีความสุข ความทุกข์ ก็เป็นการภาวนาแล้ว นี่คือหัวใจของพุทธธรรมที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งที่สุด ภาวนาคืออะไร อิงพระไตรปิฎก คำว่าภาวนา มาจากรากศัพท์บาลี ภาวะ แปลว่าทำให้มี ทำให้เป็น ในพระไตรปิฎกสติปัฏฐานสูตร พระพุทธเจ้าตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายพึงตามรู้ กายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต และธรรมในธรรม คำว่าพึงตามรู้ คือหัวใจของการภาวนา ไม่ได้หมายถึงการบังคับจิตให้สงบอย่างเดียว แต่คือการรู้ตามจริง จึงกล่าวได้ว่า แค่รู้ ก็ภาวนาแล้ว ทำไมการรู้จึงสำคัญ ลองคิดดู ถ้าเราไม่รู้ตัวว่าโกรธ เราจะพูดคำแรงใส่ใครไปโดยไม่ทันคิด แต่ถ้าเพียงขณะเดียว เรารู้ว่ากำลังโกรธ คำพูดที่หลุดออกมาอาจเบาลง หรือหยุดไปเลย นี่แหละ คือพลังของการรู้สึกตัวสติ ที่กลายเป็นภาวนา การรู้ไม่ได้ทำให้กิเลสหายทันที แต่ทำให้กิเลสไม่ครอบงำใจ คำสอนจากครูบาอาจารย์หลวงปู่ดุลอตุโลสอนว่า ให้รู้สึกตัว รู้แล้วก็รู้ต่อไปอีก ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม หลวงพ่อชาสุภัทโทก็กล่าวไว้ว่า ภาวนาไม่ใช่การนั่งเอาแต่สงบ แต่คือการรู้ รู้แล้วก็วาง รู้แล้วก็ปล่อย นี่ทำให้เราเห็นว่า ภาวนาไม่ใช่เรื่องต้องฝืน แต่คือการกลับมาอยู่กับความจริง ในปัจจุบัน แค่รู้ในชีวิตประจำวัน ไม่จำเป็นต้องรอเข้าวัด ไม่จำเป็นต้องหลับตา เดินอยู่ ก็รู้ว่ากำลังเดิน กำลังยกแก้วน้ำ ก็รู้ว่ากำลังยกแก้ว ใจกำลังคิดเรื่องงาน ก็รู้ว่าใจคิด มีความสุขก็รู้ว่ามีสุข มีทุกข์ก็รู้ว่ามีทุกข์ ทุกขณะที่รู้สึกตัวเช่นนี้ คือภาวนาทั้งสิ้น และเมื่อรู้บ่อยเข้า ใจจะค่อยๆเบา ปล่อยวางง่ายขึ้น แค่รู้ ก็ภาวนาแล้ว ไม่ต้องบังคับจิตให้นิ่ง ไม่ต้องทำให้ว่างเปล่า แต่เพียงมีสติรู้ตามจริง นี่คือเส้นทางตรงที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ เป็นประตูเข้าสู่ความสงบอย่างแท้จริง ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน ใช้คำสั้นๆนี้ แค่รู้เป็นเครื่องมือในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ทำอะไร แค่รู้ ใจคุณก็เดินอยู่บนเส้นทางแห่งธรรมแล้ว รู้กาย รู้ใจ ภาวนาไม่ไกลตัว คุณเคยสงสัยไหมว่า ภาวนาต้องนั่งหลับตาเท่านั้นหรือ พระพุทธเจ้าตรัสชัดในสติปัฏฐานสูตรว่า เมื่อเดินก็รู้ว่าเดิน เมื่อยืนก็รู้ว่ายืน เมื่อคิดก็รู้ว่าคิด เพียงแค่นี้ก็คือภาวนาแล้ว การรู้กาย กายานุปัสสนา พระไตรปิฎกเล่าว่า พระพุทธองค์สอนให้ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพึงตามดูตามรู้กายในกาย ทั้งภายในและภายนอก ทีฆนิกาย มหาวรรค สติปัฏฐานสูตร การรู้กายคือการเห็นความจริงของกายว่า กายนี้กำลังหายใจเข้า หายใจออก กายนี้กำลังยืนเดินนั่งนอน กายนี้เต็มไปด้วยอาการสามสิบสอง ไม่ใช่สิ่งสะอาด เพียงการรู้กายก็เป็นการภาวนา ไม่ต้องคิดปรุงแต่ง การรู้ใจ จิตตานุปัสสนา ในพระสุตตันตปิฎกพระองค์ตรัสว่า จิตมีราคะก็รู้ว่ามีราคะ จิตไม่มีราคะก็รู้ว่าไม่มีราคะ หมายความว่าเพียงเราตามรู้สภาพจิตเช่น ฟุ้งซ่าน เบื่อหน่าย ดีใจ เศร้าใจ การรู้ตรงนี้เองคือการภาวนา ไม่ต้องแก้ไขความคิด ไม่ต้องกดข่ม เพียงแต่รู้ว่ามีแล้วปล่อยให้มันเป็นไป ใจนี้คือสนามฝึก ใจนี้คือครู ถ้าเรารู้ทั้งกายและใจอยู่เสมอ ธรรมก็ไม่หนีไปไหน จิตที่รู้กายรู้ใจตามจริง ไม่บังคับ ไม่แทรกแซง นั่นแหละ คือจิตผู้รู้ที่แท้จริง ภาวนาในชีวิตประจำวัน เวลาล้างจาน รู้ว่ามือกำลังเคลื่อนไหว เวลากำลังขับรถ รู้ว่ากำลังตึงเครียด เวลาคุยกับใคร รู้ว่าใจตัวเองกำลังหงุดหงิด หรือกำลังเบิกบาน ทุกกิจกรรมเป็นการภาวนาได้ทั้งสิ้น ถ้ามีการรู้ การฝึกสติในชีวิตประจำวันถูกศึกษาอย่างกว้างขวาง เช่นงานวิจัยของจอห์นคาบัตซินเรื่อง Mindfulness Based Stress Reduction พบว่า ผู้ที่ฝึกสติรู้กายรู้ใจ มีอัตราการลดความเครียดสูงกว่ากลุ่มควบคุมถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สมองส่วนอะมิกดาลาซึ่งเกี่ยวข้องกับความกลัวโกรธลดการตอบสนองลง นี่คือหลักฐานว่าการรู้กายรู้ใจส่งผลจริงทั้งด้านจิตและกาย การภาวนาไม่ไกลตัวเลย ไม่ต้องรอเข้าป่า ไม่ต้องมีเวลานั่งยาว เพียงแค่ รู้กายว่ากำลังทำอะไร รู้ใจว่ากำลังเป็นอย่างไร นี่คือภาวนาในชีวิตจริง เป็นทางตรงที่พระพุทธองค์วางไว้ผู้รู้อยู่กับกายและใจ เมื่อคุณเดินก็รู้ว่าเดิน เมื่อคุณคิดก็รู้ว่าคิด แล้วคุณจะพบว่าภาวนาไม่เคยไกลจากชีวิตเลย รู้แล้ว วาง จิตก็เบา คุณเคยรู้สึกไหมว่า ยิ่งพยายามกดข่มจิตใจยิ่งเหนื่อย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า การภาวนาไม่ใช่การบังคับให้ใจสงบ แต่คือ รู้แล้ววาง เพียงเท่านี้ จิตก็เบา ในสังยุตตนิกายสลายตนวรรค พระองค์ตรัสว่า เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาตามความเป็นจริงว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป เมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้น คำว่าเห็นด้วยปัญญาก็คือการรู้ และเมื่อรู้แล้วก็ไม่ไปยึดถือ จึงเป็นการวาง นี่เองคือการภาวนาที่แท้จริง คำสอนจากครูบาอาจารย์หลวงพ่อชาสุภัทโทสอนว่า การปฏิบัติไม่ใช่การไปเอาอะไรเพิ่ม แต่คือการวางสิ่งที่แบกไว้ หลวงปู่ดุลอตุโลกล่าวว่า รู้แล้วปล่อย รู้แล้ววาง นั่นแหละจิตถึงจะเบา การรู้แล้ววางจึงไม่ใช่การหนี แต่คือการยอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง และไม่ใช่ของเรา ทำไมจิตจึงเบาเมื่อวาง จิตเหมือนคนแบกของหนัก แบกความโกรธไว้ ใจก็หนัก แบกความอยากไว้ ใจก็ร้อน แบกความคิดฟุ้งซ่านไว้ ใจก็เหนื่อย แต่เมื่อเรารู้ทัน แล้ววาง เหมือนปล่อยของหนักลง ใจก็เบาทันที การวางในชีวิตประจำวัน เมื่อเจอคำพูดไม่ถูกใจ รู้ว่าโกรธแล้ววาง ไม่เก็บมาคิดซ้ำ เมื่อมีความกังวลเรื่องงาน รู้ว่าใจฟุ้งแล้ววาง ไม่ปล่อยให้จม เมื่อดีใจเกินไป รู้ว่าใจพองโต แล้ววาง ไม่ให้เผลอตามไป นี่คือการภาวนาแบบไม่ต้องรอเข้าที่สงบ แต่ทำได้ทุกเวลา การฝึกปล่อยวางสัมพันธ์กับการทำงานของสมองส่วน Default Mode Network ซึ่งเกี่ยวข้องกับการคิดซ้ำๆ Rumination งานวิจัยพบว่า ผู้ที่ฝึกการรู้และวาง มีการทำงานของสมองส่วนนี้ลดลง ทำให้ความเครียดและความคิดหมุนวนลดลงอย่างมีนัยสำคัญ พูดง่ายๆคือ การวางไม่ใช่การแพ้ แต่คือการชนะใจตัวเอง หัวใจของภาวนาตอนนี้คือ รู้ตามจริง ไม่ยึดถือ วาง เมื่อวางใจก็เบา เมื่อใจเบา ก็ใกล้ความสงบที่แท้จริง ขอให้ทุกท่านใช้คำสั้นๆนี้เป็นเครื่องเตือนใจ รู้แล้ว วาง เมื่อคุณทำได้ ใจคุณจะเบาเหมือนปุยนุ่น และก้าวสู่เส้นทางธรรมที่ไม่หนักหน่วงอีกต่อไป รู้ แต่ไม่เข้าไปยุ่ง คุณเคยไหม เวลารู้ความคิดของตัวเอง แล้วดันเผลอไปเถียงกับมัน ไปตามมัน หรือไปกดมันไว้ พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่า เพียงแค่รู้ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง เพราะเมื่อใจไม่ยุ่ง ใจจึงเป็นอิสระ พระองค์ตรัสว่า สิ่งใดเกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมดับไป ธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดถือ นี่หมายความว่า สิ่งที่เรารู้ เช่นความคิด อารมณ์ความรู้สึก ล้วนเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเอง ไม่ต้องเข้าไปบังคับ ไม่ต้องเข้าไปปรุงแต่ง เพียงรู้เฉยๆก็พอ อรรถกถาสติปัฏฐานขยายความว่า การตามรู้ที่ถูกต้องมิใช่เพื่อจัดการ แต่เพื่อเห็นตามความเป็นจริง ตรงนี้ย้ำชัดว่า รู้คือจัดการ รู้เพื่อให้เกิดปัญญา เห็นความไม่เที่ยง ไม่ใช่รู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้น หลวงปู่เทศเทสรังสีเคยสอนว่า ความคิดก็เหมือนแขก แค่ต้อนรับแล้วปล่อยเขาไป อย่าไปเก็บไว้ อย่าไปทะเลาะด้วย หลวงพ่อปราโมทย์ปาโมชโชกล่าวว่า หน้าที่ของเราคือรู้ ไม่ใช่ไปทำให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ในชีวิตประจำวัน กำลังโกรธ รู้ว่าโกรธ แต่ไม่ด่า ไม่กด ไม่ปรุงต่อ ใจกังวลเรื่องอนาคต รู้ว่ากังวล แต่ไม่ต้องไปหาคำตอบในทันที ใจสุขมาก รู้ว่าสุข แต่ไม่ไปยึดว่าต้องอยู่ตลอดไป นี่คือการรู้แบบไม่ยุ่ง ซึ่งทำให้ใจค่อยๆเป็นอิสระ งานวิจัยด้านจิตวิทยา Acceptance and Commitment Therapy เอ ซี ที พบว่า คนที่ฝึกรู้เฉยๆโดยไม่แทรกแซง มีสุขภาวะทางจิตสูงกว่ากลุ่มที่พยายามกดหรือแก้ความคิด สมองไม่ตึงเครียดเกินไปและมีความยืดหยุ่นมากขึ้น นี่ตรงกับธรรมะที่ว่า รู้ แต่ไม่ต้องยุ่ง หัวใจของการภาวนาขั้นนี้คือ รู้ตามจริง ไม่ปรุงแต่ง ใจเป็นอิสระ เมื่อเราไม่เข้าไปยุ่ง ใจก็คลายจากพันธนาการของกิเลสเอง แค่รู้ ก็ถึงทางพ้นทุกข์ คุณอาจเคยสงสัยว่า การภาวนาแค่รู้จะพาไปถึงพระนิพพานได้จริงหรือ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า ผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นตถาคต และการเห็นธรรมนั้น เริ่มต้นจากการรู้ตามจริง ในปัจจุบันนี้เอง ในมหาสติปัฏฐานสูตร ทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เพื่อการดับทุกข์โดยชอบ คือสติปัฏฐานสี่ หัวใจของสติปัฏฐานสี่ก็คือ การตามรู้กาย เวทนา จิต และธรรม ไม่ต้องแทรก ไม่ต้องปรุง เพียงแค่รู้ชัดตามความเป็นจริง นี่เองคือประตูแห่งการพ้นทุกข์ การรู้ทำให้เกิดปัญญา รู้ว่ากายไม่เที่ยง ไม่หลงว่ากายนี้ถาวร รู้ว่าเวทนาไม่เที่ยง สุขทุกข์ก็ไม่เที่ยง รู้ว่าจิตไม่เที่ยง ฟุ้งซ่านก็เปลี่ยน สงบก็เปลี่ยน รู้ว่าธรรมทั้งหลายไม่เที่ยง ไม่มีสิ่งใดยึดถือได้ การรู้ซ้ำๆทำให้เกิดปัญญา ปัญญานำไปสู่การวาง และการวางคือทางออกจากทุกข์ เพียงแค่รู้สึกตัว สติจะทำหน้าที่ของมันเอง ปัญญาจะเกิดเอง ไม่ต้องไปบังคับ เมื่อเรารู้เท่าทัน มันก็ปล่อยของมันเอง ปล่อยเหมือนงูที่สลัดหนัง การรู้ที่แท้ คือการเปิดโอกาสให้ปัญญาทำงานแทนเรา จากการรู้สู่ความพ้นทุกข์ จิตของเราในวาระปัจจุบันเปรียบเหมือนกระจกสะท้อนโลก ถ้าเผลอก็มีฝุ่นจับ มัวหมอง แต่ถ้ามีการรู้ ฝุ่นจะถูกเห็นชัด ไม่กี่อึดใจกระจกก็ใสเอง นี่คือวิถีที่นำจาก เพียงแค่รู้ สู่การปล่อยวาง จนถึงความพ้นทุกข์ ทั้งหมดนี้คือทางตรงสายเดียวที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อยู่ที่ไหน เพียงรู้ตามจริง คุณก็กำลังก้าวเดินสู่พระนิพพานทีละก้าวแล้ว ขอให้ผู้ฟังทุกท่าน มีความเพียรในการรู้ทุกลมหายใจ ทุกย่างก้าว แม้เพียงชั่วขณะหนึ่งที่คุณรู้สึกตัว ใจคุณก็ได้สัมผัสความเป็นอิสระแล้ว ขอให้ทุกท่านพบความสงบ พบความเบา และก้าวไปสู่ความพ้นทุกข์โดยชอบเถิด ถ้าคุณรู้สึกว่า คลิปนี้พาให้ใจคุณได้แสงแห่งธรรมะเล็กๆสักเสี้ยวหนึ่ง เราขอชวนคุณมาร่วมเป็นผู้จุดแสงแห่งธรรมไปด้วยกัน ผ่านการสมัครสมาชิกช่องแสงสว่างที่อบอุ่น เพียงเดือนละเล็กน้อย แต่เป็นพลังใหญ่ที่ช่วยให้แสงธรรมะยังส่องไปถึงผู้คนอีกมากมาย คุณจะได้เข้าถึงคลิปพิเศษคำสอนลึกๆ และเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างบุญใหญ่ร่วมกัน หากพร้อมแล้ว กดปุ่มเข้าร่วมใต้คลิปนี้ เพื่อบอกกับเราว่าคุณคือหนึ่งในผู้จุดแสงแห่งธรรมบนโลกใบนี้